ยิ้มยิ้มดู
ยิ้มแน่
ยิ้มยกมือขึ้นสองนิ้ว
เออ
สองนิ้วสองนิ้ว
สองนิ้วพี่หันมาพี่
เออ เออ
โอ้ย
โอ้ยนี่
ปวด
ดีใจอยู่บ่ ดีใจอยู่บ่
อืม
โอ
โอ้้ยดีใจด้วยนะอยากได้เลย
ย โอ้งามบ่งามบ่ งามอยู่บ่
งาม
โอ้งามหลาย
มาให้อ้ายพนักการเห็นเด้นะ
โอ้ย
อ่ะ
นะอยากให้อายบรรณาจารย์เห็นอยากให้ลูกชายเพิ่นเห็น
อืมงามเลยล่ะสาธุ
นี่นะ
โอ้ย ค่ะ
จาก ด้อม
บ่มาเห็นจักเทื่ออ้าย
บ้านฮัก ครูชินจังกองว่าอยู่ครับ
โอ
ง่ายคุณยาย
้ย
เพิ่นใส่ อยู่บ้าน ว่าบ่ได้ค่อยกลับบ้านโดน
โอ้
ออนซ่อนหลายปานนั้นบุ้ยบุ้ยบุ้ยอยู่กับเรา
ย เอาไว้ให้บักซุย
มักบ่มักบ่
ยิ้มแน่
มักอยู่บ่มักอยู่บ่
โอ้
เอาไว้ให้บักซุยเบิ่งอยู่จักแคน
บ่เยี่ยมบ่เยี่ยมบ่เยี่ยมเยี่ยมแน่อยังแหงนหลายหนาน่ะ
ยิ้มยิ้มดู
ยิ้มแน่
ยิ้มยกมือขึ้นสองนิ้ว
เออ
สองนิ้วสองนิ้ว
สองนิ้วพี่หันมาพี่
เออ เออ
โอ้ย เอาไหม
เอายิ้มยิ้มงามงาม เขาถ่ายรูปอยู่นี่
เยี่ยมไหมหนึ่งสองสาม เออ
นี่
บ่เยี่ยมบ่เยี่ยม
อันนี้ก็จะเป็น หน้าของวายุนะครับผมปลูกมะระพร้อมนี้ คุณป้าคุณลุงเพิ่นปลูก มะระพี่น้อง อันนี้จะเป็นหน้าผมครับ นี่ ป้าพี่น้องว่าเบิ่งบรรยากาศตรงไร่ตรงนา อันนี้เป็น ตรงนี้จะคุณพ่ออยู่นะครับ จะอยู่แบบ เรียบง่ายนะครับ คุณพ่อผมก็จะอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ได้ไปอยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการบ้านนะครับผม เดี๋ยวมีเงินมีคำจังสิได้เฮ็ดบ้านนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงปลานะครับผม โอ้ย บรรยากาศดีครับ ลมเย็น ลมเย็นว่อยๆครับพี่น้อง บักหอยกบครับ บักหอยกบกันครับพี่น้องเคยเห็นพี่น้องบ่ บักหอยกบกันครับ อันบ้านเฮากะบักหอยเชื่องกันครับ ขอบคุณหลายๆ ฝนคือดีแท้เนาะทางนี้เนาะ น้ำเต็มอ่างเลยว่ะ อันทางหน้าผมก็สิหว่านแล้วนะครับผมบ่ได้ดำ ก็เพิ่งตัด ใบเขาแล้วเพราะว่า ข้าวหว่านมันต้องตัดใบข้าวให้หญ้ามันตายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบักม่วงสามฤดูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนาที่ดำนะครับผม นาที่ดำแล้ว อันนี้คุณป้ากับคุณลุงเพิ่นดำนะครับ เพิ่นดำเอา อันนู้นก็จะเป็นสระน้ำนะครับผม บ่อปลา เอ้ย ร่มเย็น สวยสวยครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม อันนี้คือนาก้อง วายุนะครับผม อยากเรียนเชิญมาเล่นจัก 3-4 มื้อเบิ่งเด้เนาะ สิพามากางเต็นท์นอนอยู่ไฮ่อยู่นา คือสิคัก บรรยากาศดีมากครับ มีสวนแนวนะครับ อยู่หน้าผมนี่ บ่ได้ต้องไปซื้อผักสวนคงสวนครัว ถ้ามีครบ ผักสวนครัวก็จะอยู่ข้างล่างนะครับผม ปลูกอยู่ทางนู้น อยู่หม่องต้นกล้วยนะครับ ผักสวนครัวมีทุกผัก เพราะว่าผมเพิ่นรู้ปลูก นี่ก็จะเป็นบาดาลนะครับ ใช้ไดปั่นขึ้นมานะครับ โอ้ย แหประมาณ 230 ผืนครับ ไว้ตึกแห เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง โอ้ ลมเย็นดีครับ อันนี้เป็นมะระขี้นกนะครับ ปลูกงาม นี่เป็นมะระขี้นกครับ อย่างสวยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับผม เป็นมันนะครับผม มันหยังวะ มัน บ้านผมเขาเอิ้นมันแจว มันหัวม่วงนะ มันญี่ปุ่น มันญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เป็นมันญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นบักม่วงมันที่แซ่บที่สุด เพราะว่าเอาไปสตาฟขายดู อันนี้ก็เป็นกอไผ่บ้านนะครับผม สามารถกินได้เบิดปี แหนงน้อยมันป่งขึ้นมาก็ตัดออก ตัดออก กินได้เบิดปีนะครับ อันนี้กินหน่อไม้ได้เบิดปี มีหน่อไม้กินตลอดปีนะครับ ก็เก็บแหนง เก็บอันพวกแหนงนี่ครับ เขาก็จะเอาไปแกง หน่อก็จะมีนะครับ หน่อก็จะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ได้กินหน่อไม้เบิดปีนะครับ ผมว่าเขาเลี้ยงไว้ให้น้ำตลอดนะครับ มีไก่ มีเป็ด มีหมู มีหมาครับ อุดมสมบูรณ์ครับผม อยากให้มาเที่ยวบ้านเด้เนาะ คือสิต้มไก่แซ่บๆ ใส่ใบชาพร้อมนั่นนะครับ